สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสร้างแบบเสื้อเด็กวัยรุ่นอายุ 14-15 ปี ตามคำขอของผู้ชมนะคะ ซึ่งเมื่อทำเสร็จจะวัดรอบอกได้ 36 นิ้ว ใช้ได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายค่ะ
เตรียมกระดาษมา1แผ่นนะคะ จะเริ่มจากริมกระดาษเลยค่ะ
วัดเข้าไปเป็นสาบ 14 เซนติเมตร
จะทำเป็นสาบเดี๋ยวค่อยตัดทิ้งอีกครั้งค่ะตีเส้นลงไปเป็นความยาว 60 เซนติเมตร จะทำชิ้นหน้าชิ้นหลังเชื่อมกันนะคะ
ด้านบนก็วัดชิดริมกระดาษค่ะ เส้นนี้จะเป็นสาบเสื้อ
แล้วก็ให้วัดเข้าไปนะคะ2 เซนติเมตร จะเป็นสาบกระดุม ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังก็ 60 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันก่อนค่ะ จุดนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางคอหน้า ให้วัดลง 7.75 ขยายเส้นข้างคอ 6.75 แล้วก็โค้งคอหน้า ไม่ต้องโค้งเยอะนะคะ เวลาเข้าปกจะได้ทำได้ง่ายๆ ตะเข็บไหล่วัดออกไป 11 เซนติเมตร ลดตะเข็บไหล่ 3.5 แล้วก็วัดให้ได้เส้นตะเข็บไหล่ 11 เซนติเมตร ตีเส้นออกไปเลยค่ะ ความกว้างของเสื้อ จากเส้นสาบด้านในให้วัดเข้าไป 23 เซนติเมตร ด้านบน 23 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ชิดริมกระดาษเลยค่ะ ที่มุมกระดาษให้วัดลงมา 20 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 20 เซนติเมตร จะเป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานไปที่เส้นอก แล้วก็แบ่งเป็น3ส่วนเท่าๆกันค่ะ ส่วนแรกวัดเข้า 1.5 แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหน้าผ่านจุดที่กำหนดไว้ ส่วนนี้ก็ ตีเส้นออกมาค่ะ ส่วนชิ้นหลัง คอลึก 2 เซนติเมตร เส้นข้างคอ 6.75 แล้วก็โค้งคอหลังค่ะ ตะเข็บไหล่ 11 เซนติเมตร ลดตะเข็บไหล่ 3.5 ความกว้างของตัวเสื้อ 23 เซนติเมตร จากมุมนะคะ วัดเข้ามา 23 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เส้นข้างคอ วัดเส้นตะเข็บไหล่มาให้ได้ 11 เซนติเมตร ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกันค่ะ จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงมา 20 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 20 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานมาเป็นเส้นอก แล้วก็จากปลายตะเข็บไหล่ ตีเส้นขนานลงมาค่ะ ตีเส้นขนานลงมาเป็นเส้นอก แบ่งเป็น 3 ส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกวัดเข้าครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลังค่ะ
วัดรอบวงแขนชิ้นหน้าชิ้นหลังรวมกันนะคะ แล้วจดไว้ค่ะ
รอบคอ จดไว้นะคะ แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อมาทำแขนเสื้อกันก่อนนะคะ สมมุติวัดรอบแขนเสื้อ 35 เซนติเมตร ตีเส้น 35 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ ความยาวแขนเสื้อ 15 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ 17.5 ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ 35 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่ง จุดกึ่งกลางวัดลง 11 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ จะเป็นแขนชิ้นหน้าแขนชิ้นหลัง หัวแขน ตีเส้นทะแยงมุมค่ะ ตามภาพนะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ จากหัวแขนมาในมุมนี้นะคะ ให้แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้เท่าไหร่ ก็แบ่งครึ่งอีกครั้ง ด้านนี้ก็แบ่งครึ่งอีกครั้ง ด้านนี้ก็เหมือนกันค่ะ แบ่งเป็นทั้งหมด4ส่วนนะคะ ส่วนนี้นะคะวัดขึ้น2เซนติเมตร แล้วก็ส่วนนี้ 0.5 ชิ้นหน้า วัดขึ้นส่วนแรก 1.5 ส่วนที่2 1เซนติเมตร ให้วัดลง1เซนติเมตร ใช้ไม้บรรทัดนกแก้วโค้งเลยค่ะ พอดีเลยค่ะ แล้วก็พลิก ตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ โค้งเส้นให้เห็นชัดๆค่ะ แล้วก็ปลายแขนให้วัดเข้า 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร ซึ่งขึ้นอยู่กับรอบแขนของผู้สวมใส่นะคะ สัก 1.5 ถ้าแขนบานไปก็เก็บเข้าค่ะ
ซึ่งแขนแบบนี้ใช้กับแขนเสื้อของคอปกฮาวายแขนสั้น เสื้อเชิ้ต เสื้อคอกลม หรือชุดนอนก็ได้ค่ะ
ในส่วนของคอปกวัดได้ 18.5 ก็ตีเส้นให้ได้ 18.5 สันคอจุดกึ่งกลางหลังนะคะ 6 เซนติเมตร ด้านนี้ก็ตีเส้นขึ้นไปก่อนนะคะ ตีเส้น ขนานขึ้นไป 6 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกัน
คอหลังเวลาวางผ้าคอปกก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ
แล้วก็วัดออกมา 1.5 จากมุมนี้ก็วัดขึ้นไป 2 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้นะคะกึ่งกลางหลังให้วัดเข้ามา 9.5 แล้วก็จากจุดนี้ก็โค้งเส้นนิดๆค่ะ ให้พอเส้นกลืนกันไม่ต้องเยอะค่ะ
วัดออกมา 1.5 ตีเส้นมาที่เส้นด้านล่างค่ะ
แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ เส้นสาบด้านนอกให้พับเลยค่ะ เส้นคอก็ให้กดรอยออกมาค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะที่กดรอยไว้ ให้วัดออกมา1เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้วัดออกมา3เซนติเมตร
ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ
แล้วก็ตัดออกมาเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของสาบคอจากด้านบนนะคะ ให้วัดลง เวลาทำคอปกจะได้ยัดเข้าไป 1.5 นะคะ ไม่เกิน2เซนติเมตร ซึ่งถ้าเกิน2เซนติเมตร เวลาเข้าคอปกมันจะไม่เรียบ ด้านนี้ก็ 1.5 ซึ่งจะเย็บมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วก็ผ่าแล้วก็ยัดคอปกเข้าไป แล้วก็ตัดแขนเสื้อกับคอปกออกมาค่ะ
แขนเสื้อเมื่อทำออกมาอาจจะกว้างอยู่ประมาณ1เซนติเมตรให้รูดย่นที่หัวแขนนะคะ เวลานำมาประกอบกันจะใส่พอดี เวลาวางผ้าวางตามยาวผ้า ชิ้นหน้าวางผ้า2ชิ้น ชิ้นหลังวางผ้าเป็นสันทบ แขนเสื้อวางผ้า2ชิ้น แล้วก็ในส่วนของคอปกก็จะมีสาบนะคะ แล้วก็ตัดผ้า2ชิ้น ทั้งตัวเสื้อแขนแล้วก็คอปกให้เผื่อเย็บนะคะ ซึ่ง pattern นี้จะสอนแค่ pattern ไม่ได้สอนตัดเย็บค่ะ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ